ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เวนส์เดย์ได้พยายามตามหาเบาะแสเกี่ยวกับสถานที่ที่กูดดี้ได้บอกกับเธอในนิมิต จนกระทั่งทราบว่าสถานที่แห่งนั้นก็คือบ้านเก่าของตระกูลเกต ก่อนที่นายกวอลเกอร์จะถูกรถชน จนอาการสาหัส เวนส์เดย์ครับได้พาเพื่อนๆของเธอไปสำรวจยังบ้านเก่าของตระกูลเกต จนกระทั่งพบเข้ากับเบาะแสบางอย่าง ที่นั่นปีศาจได้ปรากฏตัวขึ้น และตามล่าพวกเขา หลังจากที่ได้กล่องดนตรีมาเวนส์เดย์ครับก็ได้พบว่ามันมีคนกำลังตามเธออยู่ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ original จากทาง Netflix อย่าง Wednesday ใน EP ที่ 7 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่นายกวอลเกอร์ถูกฆาตกรรม งานศพของเขาถูกจัดขึ้นท่ามกลางความโศกเศร้าของชาวเมือง และนักเรียนจากเนเวอร์มอร์ เวนส์เดย์ก็ได้ไปร่วมงานศพ เธอรู้ว่าฆาตกรนั้นยังไม่ไปไหน แอบแฝงปะปนอยู่กับพวกเขา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีงานศพ ที่นั่นนางเอกครับ ก็พบว่ามีใครบางคนกำลังตามเธออยู่ เวนส์เดย์จึงรีบตามชายคนนั้นไป ก่อนที่จะพบว่าเขาได้หายไปแล้ว หลังจากนั้นครับชายคนนั้นก็ปรากฏตัวออกมา ก่อนที่จะเข้ามาทักทายหลานสาวของเขา ลุงของเวนส์เดย์ที่มีชื่อว่าเฟสเตอร์ได้แวะมาเยี่ยมหลานสาว เฟสเตอร์เล่าว่าโกเมสเล่าให้เขาฟังว่าเวนส์เดย์ต้องพบอะไรบ้างที่นี่ มีทั้งปีศาจและการฆาตกรรม ตอนนี้เขาได้งานที่บอสตัน และเป็นงานที่จะต้องหาที่กบดานสัก 2-3 วันนางเอกครับจึงพาเฟสเตอร์ไปกบดานที่โรงเลี้ยงผึ้งและบอกว่าห้ามไปยุ่งกับผึ้งเพราะว่าพวกมันเป็นเหมือนกับลูกๆของยูจีน ก่อนที่เฟสเตอร์จะถามว่าตอนนี้กำลังต่อสู้กับปีศาจแบบไหนกันล่ะ เวนส์เดย์จึงเอาภาพวาดมาให้ดู และเมื่อเฟสเตอร์เห็นภาพนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือปีศาจที่มีชื่อว่าไฮ พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าในปี 83 โอกามาราโควาเธอนั้นกลายร่างเป็นไฮในขณะที่เล่นเปียโนอยู่บนเวทีฆ่าผู้คนที่เข้าชมภายในงานเวนส์เดย์จึงบอกว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนเลยที่พูดถึงไฮทั้งๆที่เนเวอร์มอร์นั้นคือคลังหนังสือที่ครบที่สุดเฟสเตอร์จึงบอกว่ามันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง มันเป็นไดอารี่ของนาธาเนียลฟอกเนอร์เพราะว่าเขาคือนักเดินทางและจดบันทึกเกี่ยวกับ Outcast ทุกกลุ่ม และหนังสือเล่มนั้นก็อยู่ในหอสมุดไนท์เชดเวนส์เดย์จึงบอกว่างั้นคืนนี้พวกเราจะบุกเข้าไปที่หอสมุดไนท์เชด นางเอกครับกลับมาที่ห้องของเธอ ก่อนที่อีนิดจะเข้ามาเอาของของเธอเวนส์เดย์จึงบอกว่านี่เป็นครั้งที่ 3 ในเวลา 24 ชั่วโมงที่เธอลืมของอีนิดจึงถามเวนส์เดย์ไปว่าเป็นอย่างไรบ้างเวนส์เดย์จึงบอกว่าก็ดีไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายและเรื่องน่ารำคาญอีนิดจึงบอกว่าจริงๆแล้วเพื่อนสนิทคนใหม่ของเธออย่างโยโกะนั้นก็ขอให้เธอนั้นไปอยู่ด้วยแบบถาวร ก่อนที่อินิดครับจะเดินออกจากห้องไป ในคืนเดียวกันนั้นเองเวนส์เดย์ได้ตรงไปยังหอสมุดไนท์เชดที่นั่นนางเอกครับได้พบเข้ากับเซเวียที่เข้ามาหาข้อมูลเวนส์เดย์จึงบอกว่าเธอเข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะค้นคว้าเรื่องของปีศาจเซเวียจึงบอกว่าในห้องนี้ไม่มีอะไรตรงกับปีศาจนั่น ก่อนที่จะบอกว่าเขาอยู่ฝั่งเดียวกับเวนส์เดย์มาตั้งแต่แรกทั้งๆที่เคยช่วยชีวิตและเชื่อเรื่องต่างๆของเวนส์เดย์แต่เขาก็ไม่ได้รับความไว้วางใจเลยเวนส์เดย์จึงบอกว่าทุกครั้งที่เจอปีศาจเซเวียก็มักจะอยู่ที่นั่นเสมอตั้งแต่ในตอนที่โรวันถูกฆ่ารวมไปถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านมาทุกอย่างมันเหมาะเจาะกันไปหมดเซเวียจึงถามว่าถ้าฉันเป็นปีศาจแล้วทำไมฉันไม่ฆ่าเธอล่ะเวนส์เดย์จึงให้เหตุผลไปว่าเธอคิดว่าเซเวียนั้นชอบเธอก่อนที่เซเวียจะไม่พอใจแล้วเดินจากไป หลังจากนั้นเองเฟสเตอร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาและในตอนนั้นเฟสเตอร์ก็ได้พบเข้ากับเจ้าติงที่ตอนนี้ติงยังโกรธเฟสเตอร์อยู่ติงครับจึงกระโดดไปบีบคอเฟสเตอร์ก่อนที่เวนส์เดย์จะบอกให้เฟสเตอร์พาเธอไปยังตู้เซฟและหลังจากนั้นติงก็ได้ทำการไขรหัสของตู้เซฟได้สำเร็จข้างในนั้นมันก็มีหนังสือไดอารี่ของฟอกเนอร์อยู่ทั้งสองครับนำหนังสือกลับมาที่ห้องก่อนที่พบเข้ากับข้อมูลของไฮปีศาจที่ถูกจองจำเอาไว้ในร่างมนุษย์และจะถูกปลดปล่อยออกมาได้โดยวิธีการกระตุ้นอารมณ์ให้สะเทือนใจสารเคมีหรือการสะกดจิตและถ้าใครที่เป็นคนปลดปล่อยไฮคนนั้นก็จะเป็นเจ้านายของมัน และไฮก็จะคอยรับคำสั่งจากเจ้านายของมันทำให้นางเอกรับรู้ว่าตอนนี้ฆาตกรนั้นไม่ได้มีหนึ่งคนแต่มีสองคนปีศาจไฮและเจ้านายของมัน ระหว่างนั้นเองทอนฮิลก็ได้เข้ามาหาเวนส์เดย์พร้อมกับบอกว่าอีนิดขอย้ายไปอยู่กับโยโกะเธอต้องการจะทราบถึงเหตุผลของทั้งสองว่าทะเลาะกันด้วยอะไรเพราะว่าทอนฮิลรู้สึกได้ว่านางเอกครับห่วงใยอีนิดและเมื่ออีนิดจากไปก็ทำให้เวนส์เดย์คิดถึงแต่ถึงอย่างไรเวนส์เดย์ก็ยังยืนยันว่าเธออยู่คนเดียวได้ไม่ต้องมีเพื่อนหลังจากที่ทอนฮิลจากไปแล้วเฟสเตอร์ก็ได้ออกมาจากที่ซ่อน ทางด้านของเซเวียเขาได้ทำการติดต่อไปหาหมอคลีนบอทก่อนที่เวนส์เดย์จะทำการสอดแนมเขาและได้ทำการแอบติดเครื่องติดตามเซเวียและนั่นก็ทำให้สองลุงหลานใช้รถที่เฟสเตอร์ขโมยมาติดตามเซเวียไปจนกระทั่งพบว่าเซเวียนั้นได้ทำการนัดกับหมอคลีนบอทเอาไว้นั่นก็ทำให้นางเอกเชื่อยิ่งเข้าไปอีกว่าทั้งสองคนนี้จะต้องมีแผนการอะไรแน่ๆเวนส์เดย์จึงรีบมุ่งหน้าไปหาอาจารย์ใหญ่วีมเพื่อขอคุยเรื่องของหมอคลีนบอทแต่ทว่าในห้องนั้นคลีนบอทก็มาคุยกับวีมเหมือนกันตอนนี้พวกเขาเข้ามาคุยในเรื่องผลการบำบัดของเวนส์เดย์และผลการบำบัดก็ออกมาด้วยดีและเวนส์เดย์ก็เชื่อว่าคลีนบอทนั้นน่าจะใช้วิธีสะกดจิตเธอเหมือนกับที่เธอนั้นใช้สะกดจิตปีศาจที่อยู่ข้างใน หลังจากนั้นครับเวนส์เดย์ได้พาเฟสเตอร์ไปที่ร้านกาแฟ และคิดว่าคลินบอตจะต้องเป็นเจ้านายของปีศาจไฮที่สิงอยู่ในร่างของเซเวียแน่ๆ หลังจากนั้นไทเลอร์ก็ได้นำกาแฟมาเสิร์ฟให้กับเวนส์เดย์นางเอกครับได้แนะนำเฟสเตอร์ให้กับไทเลอร์ได้รู้จักก่อนที่ไทเลอร์จะเห็นว่าภาพในหนังสือนั้นมันเหมือนกับปีศาจที่เขาถูกทำร้ายเมื่อคืนก่อนเวนส์เดย์จึงบอกว่าพ่อของนายสั่งเอาไว้แล้วว่าห้ามมาใกล้ฉันแต่ไทเลอร์ก็ไม่ได้สนใจระหว่างนั้นนายอำเภอก็ได้เข้ามาพบกับทั้งสองไทเลอร์ครับแก้ต่างไปว่าเขาเป็นคนที่ไปนั่งใกล้เวนส์เดย์เองนายอำเภอเกาปีนครับเข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะติดประกาศตามจับโจรที่ปล้นธนาคารซึ่งในรูปนั้นก็คือเฟสเตอร์หลังจากที่นายอำเภอเดินจากไปไทเลอร์จึงทวงถามว่าเมื่อไหร่ที่เวนส์เดย์จะยอมไปเดทกับเขาเวนส์เดย์จึงบอกว่าเธอออกจากโรงเรียนไม่ได้ในตอนกลางคืนไทเลอร์ครับจึงบอกไปว่าไม่ต้องออกมาเพราะว่าเขาจะไปหาเองในเวลา 3 ทุ่มที่สุสานเคล็กสโตน ก่อนที่เธอจะออกไปตามนัดเจ้าติงก็ได้เข้ามาบอกว่าเวนส์เดย์นั้นจะต้องคิดถึงอีนิดแน่ๆแต่นางเอกครับก็ปฏิเสธพร้อมกับสั่งให้เจ้าติงเฝ้าไดอารี่ของฟอกเนอร์เอาไว้ นางเอกครับได้ไปถึงยังสุสานก่อนที่ไทเลอร์จะขอให้เวนส์เดย์ปิดตาแล้วเดินไปข้างในหลังจากที่เข้าไปข้างในที่นั่นถูกตะเตรียมเอาไว้อย่างดีและเมื่อเจอแบบนี้ก็ทำให้นางเอกครับรู้สึกแปลกๆเธอไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้ให้ทั้งสองครับดูหนังด้วยกัน ทางด้านของนายอำเภอที่ออกมาตามล่าโจรจนกระทั่งพบเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของเฟสเตอร์พวกเขาได้ทำการแยกย้ายกันตามหา ทางด้านของไทเลอร์เขาได้ทำการสารภาพกับเวนส์เดย์ว่าตัวเขานั้นไม่ต้องการจะเป็นแค่เพื่อนอีกแล้วถึงเวนส์เดย์จะเตือนไทเลอร์อย่างไรเขาก็ยังยืนยันที่จะเลือกสานสัมพันธ์กับเวนส์เดย์ต่อในระหว่างที่กำลังจะจูบกันอยู่นั้นนายอำเภอก็ได้เข้ามาขัดจังหวะนายอำเภอบอกว่าตอนนี้เขากำลังตามหาโจรอยู่และเรื่องนี้เขาก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หลังจากที่แยกย้ายกันไปนางเอกได้กลับมาที่ห้องก่อนที่จะพบว่าห้องของเธอนั้นถูกรื้อค้นกระจัดกระจายและติงก็ถูกมีดปักคาเสาอยู่เวนส์เดย์ตกใจอย่างมากก่อนที่จะพบว่าในตอนนี้เจ้าติงนั้นแน่นิ่งไปแล้วเธอรีบอุ้มติงและมุ่งหน้าไปที่โรงเลี้ยงผึ้งเพื่อขอให้ลุงของเธอนั้นช่วยชีวิตติงเอาไว้เฟสเตอร์พยายามใช้ไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นเจ้าติงแต่ถึงอย่างไรเจ้าติงก็ไม่ตอบสนองนางเอกรับร้องไห้ออกมาและขอให้ลุงของเธอนั้นช่วยติงอีกครั้งเฟสเตอร์ใช้พลังของเขากระตุ้นติงจนกระทั่งเจ้าติงก็ขยับตอนนี้อาการของติงนั้นสาหัสอย่างมากติงไม่เห็นว่าใครเป็นคนทำเวนส์เดย์จึงให้สัญญาว่าจะตามไปล้างแค้นไม่ว่าใครก็ตามเธอจะทรมานมันอย่างสาสม หลังจากนั้นนางเอกก็ได้แจ้งกับลุงไปว่าตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่าตัวเขาอยู่เฟสเตอร์จะต้องออกไปจากที่นี่ เวนส์เดย์ครับจึงนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปแจ้งให้กับอาจารย์ใหญ่ได้ทราบและคนที่ทำเรื่องนี้ก็ได้หนังสือไดอารี่ของฟอกเนอร์ไปอาจารย์ใหญ่จึงบอกว่าไดอารี่นั้นถูกเก็บไว้อย่างดีในหอสมุดไนท์เชดทำให้เวนส์เดย์รู้ว่าอาจารย์ใหญ่ก็รู้เรื่องนี้มาตลอดและรู้ว่าปีศาจที่ทำร้ายผู้คนนั้นก็คือไฮอาจารย์ใหญ่วีมจึงขอคุยกับเวนส์เดย์เป็นการส่วนตัวเธอได้บอกว่าฟอกเนอร์พยายามศึกษาไฮมาหลายปีก่อนที่ถูกไฮฆ่าตายเวนส์เดย์จึงถามว่ารู้ว่าเป็นฝีมือของปีศาจไฮแล้วทำไมไม่แจ้งกับนายอำเภอไปล่ะวีมจึงบอกว่าถ้าทำแบบนั้นเนเวอร์มอร์จะต้องถูกสั่งปิดสิ่งนั้นเธอจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นวีมจึงบอกว่าถ้านางเอกรู้ว่าใครทำก็ขอให้บอกข้อมูลกับเธอ หลังจากนั้นนางเอกครับได้พบเข้ากับเบียงก้าเบียงก้าบอกว่าเธอมีข้อมูลของการฆาตกรรมนายกวอลเกอร์ที่นั่นลูคัสได้นำข้อมูลมาให้กับเวนส์เดย์พร้อมกับบอกว่าพ่อของเขาพยายามตามสืบบุคคลคนหนึ่งอยู่ที่มีชื่อว่าลอเรลเกสรายงานจากประเทศอังกฤษนั้นได้แจ้งว่าโรเรลเกสจมน้ำตาย แต่ศพไม่ได้ถูกเก็บมาและข่าวการซื้อขายบ้านของเกรซนั้นมียายแก่อายุ 90 ซื้อไปก่อนที่ทำการยกมรดกให้กับเทเรซาเอลกาวถ้าเรียงชื่อใหม่ก็คือโรเรียวเกสเท่ากับว่าตอนนี้โรเรียวยังไม่ตายและกลับมาที่เจอริโคเพื่อแก้แค้นกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายกวอลเกอร์หมอชันสูตรพ่อแม่ของเวนส์เดย์และพวกเอาแคสปีศาจไฮนั้นก็เกี่ยวข้องเพราะว่ามันเป็นลูกสมุนของโรเรียวก่อนที่เวนส์เดย์จะเข้าไปพบกับหมอคลีนบอทพร้อมกับนำของมาคืนให้กับหมอ และบอกว่าหมอคลีนบอทนั้นก็คือโรเรียวเกสที่กลับมาแก้แค้นกับทุกคนและหลักฐานที่ทำให้นางเอกเชื่อแบบนั้นก็คือดอกกุหลาบที่นำไปเยี่ยมยูจีนมันเหมือนกับดอกกุหลาบที่เธอนั้นเจอในบ้านหลังเก่าของตระกูลเกรซก่อนที่จะบอกว่าเซเวียก็คือไฮที่เชื่อฟังคำสั่งของคุณคุณทำการสะกดจิตเพื่อปลดปล่อยไฮออกมา หลังจากที่เวนส์เดย์เดินออกมาคลินบอทได้ทำการโทรหาอาจารย์ใหญ่วีมและบอกว่าเวนส์เดย์ได้บุกมาที่นี่ในระหว่างนั้นมันก็มีเสียงอยู่นอกประตูและเมื่อหมอคลินบอทเปิดไปดูก็ทำให้ปีศาจไฮฆ่าเธอจนอาการสาหัสเวนส์เดย์และอาจารย์ใหญ่วีมได้ทำการส่งหมอไปที่โรงพยาบาลก่อนที่นายอำเภอจะแจ้งว่าตอนนี้หมอคลินบอทนั้นได้ตายไปแล้วเวนส์เดย์ครับเธอต้องการจะจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ทางด้านของเซเวียเขาได้กลับไปที่ห้องวาดภาพของเขาที่นั่นเวนส์เดย์ได้มารออยู่แล้วเธอได้นำมีดมาคืนพร้อมกับบอกว่าเซเวียได้ทำการปักมีดเล่มนี้ลงไปที่หลังมือของติง พร้อมกับถามว่าทำไมต้องนัดเจอกับหมอคลินบอทเซเวียบอกว่าเขาต้องการจะรักษาอาการภาพจิตและบอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปในห้องของเวนส์เดย์ก่อนที่นางเอกครับจะทำการเปิดภาพวาดของเซเวียมันเป็นภาพของหมอคลินบอทถูกฆ่าเวนส์เดย์ได้ทำการชี้ให้เห็นหลักฐานต่างๆที่มันอยู่ในห้องของเซเวียซึ่งเซเวียก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรหลังจากนั้นนายอำเภอกับตำรวจก็ได้ทำการจับกุมตัวเซเวียเอาไว้ได้ ตอนนี้ทุกอย่างถูกจัดการไปหมดแล้วเวนส์เดย์ได้กลับมาที่ห้องก็พบเข้ากับอีนิดที่เธอนั้นกลับมาอยู่ห้องเดิมแล้วอีนิดบอกว่าเมื่อเธอไม่อยู่ห้องก็ถูกค้นแถมติงก็เกือบตายแล้วฉะนั้นเธอจะกลับมาอยู่กับเวนส์เดย์นางเอกครับจึงบอกว่ารอบนี้ไม่ต้องใช้เทปในการแบ่งห้องแล้วอีนิดบอกว่าทุกอย่างที่เวนส์เดย์บอกกับเธอนั้นมันคือเรื่องจริงทั้งหมดระหว่างนั้นอีนิดก็ถามถึงการออกเดทกับไทเลอร์เวนส์เดย์จึงบอกว่าในครั้งนั้นมันถูกขัดจังหวะก่อนที่อีนิดจะบอกว่าตอนนี้ไทเลอร์เขาทำงานกะดึกนางเอกครับจึงรีบมุ่งหน้าไปหาไทเลอร์พร้อมกับเข้าไปบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นมันทำให้เธอนั้นต้องประเมินเรื่องต่างๆใหม่ก่อนที่ทั้งสองจะเข้ามาจูบกันแต่ทว่าในตอนที่จูบกับไทเลอร์นั้นนางเอกครับได้เห็นภาพนิมิตและได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วไทเลอร์ก็คือปีศาจไฮ เรื่องราวในตอนที่ 7 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ